ต้องห้ามพลาดร้านนี้หลากหลายเมนูมาก ชื่อว่าตำติดแซ่บ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแอมพาเพื่อนๆมาหาของกินของอร่อยที่ Marketplace ดุสิตค่ะ ใครที่สายอีสานไม่ว่าจะเป็นส้มตำยำหรือว่าต้มแซ่บต่างๆนะคะ ต้องห้ามพลาดร้านนี้หลากหลายเมนูมาก ชื่อว่าตำติดแซ่บนอกจากเมนูที่จะแซ่บเย้ายวนแล้วนะคะ แม่ค้าสวยแซ่บมาก เดี๋ยวตามมาดูพร้อมกันกับแอมเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะแอมอยู่ในร้านแล้วค่ะ เดี๋ยวมาคุยกับเจ้าของคนสวยเลยค่ะ คุณมิวสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเดี๋ยวให้คุณมิวแนะนำตัวกันก่อนดีกว่า
ค่ะ ชื่อมิวนะคะ ตอนนี้ทำร้านอาหารอีสานนะคะ ปัจจุบันมีอยู่3สาขานะคะ ชื่อร้านตำติดแซ่บค่ะ
นี่เมื่อกี้บอกว่ามี 3 สาขา
ค่ะ
ตอนนี้นะคะแอมอยู่กันที่ Marketplace ดุสิตและอีก 2 สาขาอยู่ตรงไหนคะคุณมิว
ใช่ค่ะ อยู่ที่ห้างบิ๊กซีรัตนาธิเบศร์ค่ะ แล้วก็มหาลัยสวนสุนันทานะคะ
ก่อนที่เราจะไปแนะนำเมนูตรงหน้า เดี๋ยวแอมถามก่อน คนสวยแบบนี้ทำไมถึงมาเปิดอาหารแนวอีสานนะคะ มีที่มายังไง
ค่ะ ก็พอดีคุณแม่นะคะ เป็นคนอีสาน เป็นคนอุบลนะคะ ก็เมนูหลักๆก็คุณแม่ก็จะช่วยคิดด้วย
ค่ะ
แล้วก็มาพัฒนาทำกันเรื่อยๆ ใช่ค่ะ
แล้วสาขาที่ Marketplace ดุสิตเปิดมานานแค่ไหนคะคุณมิว
ประมาณ2ปีค่ะใช่
2 ปีแล้วนะคะ โอเค เชื่อว่าหลายๆคนนะคะที่ฟังเราเนี่ยตรงหน้า
อยากลองชิมแล้ว
อยากลอง <laughs> ใช่ ไม่ใช่ใครหรอกแอมเอง <laughs> แอมเองเนี่ยรู้สึกแบบตรงหน้านี้อยากจะชิมมากๆ
เอาเมนูแนะนำก่อนเลยนะคะ งั้นเอามาอันนี้ก่อน เป็นตำติดแซ่บค่ะ ชื่อร้านเลย ก็จะมีกากหมูที่เราเจียวค่ะแล้วก็มีโรยเม็ดกระถินค่ะ
โอ้ อ่าฮะ
ใส่เส้นขนมจีนปลาร้าก็สูตรเราเองนะคะ
แล้ว
เราพัฒนาสูตรมาใช่
เดี๋ยวเรามาชิมกันก่อนสำหรับเมนูแรกตำติดแซ่บอันนี้ใส่ปลาร้าด้วย
ใส่ปลาร้าด้วยค่ะ
แต่ที่จริงแล้วถ้าใครไม่กินปลาร้าก็บอกได้
ได้ค่ะ
อ๋อ
เผ็ดไหมคะ
อร่อยด้วยความที่แอมใส่กากหมูไปด้วยกากหมูไม่แข็งเลยนุ่มกรอบอร่อยแล้วมาเจอกันกับตัวกระถินและตัวน้ำส้มตำโหแซ่บมากโอ้อร่อยมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่คือเมนูแรก
อันนี้ก็จะมีเครื่องเคียงคู่กับส้มตำปูปลาร้าค่ะ ก็เครื่องเคียงเยอะค่ะ หลากหลาย แล้วแต่คนชอบค่ะ ก็เอามาคลุกทานรวมกัน
ตรงกลางเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้
เปลี่ยนได้ เปลี่ยนได้ค่ะ
ใช่ไหม
จะเป็นตำไทยตำปูได้หมดค่ะ ใช่ค่ะ
แต่วันนี้เรามาเสิร์ฟเป็นปูปลาร้าโอ้ว้าวอันนี้ก็คือเผ็ดนะคะ
ปูปลาร้า ใช่ค่ะ เผ็ดมาก
<laughs> บอกตรงๆว่าน่าจะเผ็ดนะคะ เพราะว่าดูจากสีพริกแล้ว
ใช่ค่ะ
ไปค่ะ อืม อืม อร่อยอ่ะ ด้วยความที่ตอนแรกว่า ถ้ากินส้มตำอย่างเดียวอ่ะมันน่าจะเผ็ดมาก
ค่ะ
พอเรามาตัดเบรกกันกับเส้นหมี่อะค่ะ แล้วก็ตัวเนี่ยหมูยอเด้งมากเลยอ่ะดีมากเลยค่ะ
หมูยอค่ะ เป็นเมนูขายดีมากค่ะที่นี่เด็กๆจะชอบทานด้วย
มาลองชิมกันก่อนอันนี้ต้องเดี่ยวๆหรือมีจิ้ม
จริงๆจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วนะคะจะอร่อย
ต้องจิ้มกับแจ่วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะนี่ค่ะ
อือหื
นี่ค่ะ
อ อร่อยอ่ะ
กินน่าอร่อย
อืม
แซ่บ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 ถึงเผ็ดถึงแซ่บแซ่บเข้าถึงสวง
ขอต้มแซ่บนิดนึงนะคะ
ได้ค่ะลองชิมน้ำ
เพราะว่ากลิ่นน้องแบบช่างแตะจมูกมาก
เราจะไม่คาวเลยค่ะเพราะเราเคี่ยวเปลี่ยนหลายน้ำด้วย
อืม
ค่ะ ใช่
อร่อยมาก
<laughs> ไม่คาวเนาะไม่คาวคาวเลยค่ะ
ไม่คาวค่ะไม่คาวเลยแล้วรสชาติคือ ถ้าวันไหนคุณรู้สึกมึนๆแห้งๆนะ
สดชื่นเลย
คุณมากินเล้งเลยมาครบจริงๆ
<laughs> ตื่นเลย ค่ะ
เผ็ดเปรี้ยวแล้วก็เค็ม โอ้โหดีอ่ะ อือหือ
เราจะผัดน้ำคลุกกับใส่เนยอะค่ะแล้วก็ผัดกับคอหมูก่อนรอบนึงแล้วก็พอก่อนเสิร์ฟเราจะโรยผักอีกรอบนึงค่ะ
อืม อร่อยมากคอหมูย่างไม่เหนียวแล้วก็ตัวน้ำอะค่ะไม่เลี่ยนไม่เค็มเกินไปรสชาติกำลังดีคือกินมาทุกอย่างอะแอมว่ารสชาติที่ร้านทำมาแบบโอเคเลยนะ
ค่ะ
มันแบบ
นะคะ
ไม่ได้เผ็ดจ๋าแล้วก็ไม่ได้เค็มเพราะว่าบางทีบางร้านนะถ้าแอมไปกินบางครั้งคือ น้ำค่อนข้างเค็มใช่อย่างที่ร้านรสชาติกลมกล่อม
จะออกเค็มค่ะ อันนี้จะทำเป็นเรียกหมูสองใจนะคะจะมีเป็นหมูสามชั้น
อ่าฮะ อ่าฝั่งนี้
แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นหมูสามชั้นคลุกกับน้ำจิ้มแจ่วค่ะเป็นแบบแห้งๆเหมือนคลุกฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะโรยด้วยหอมเจียวค่ะใช่
อ๋อ แล้วก็เสิร์ฟมาพร้อมข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวใช่ค่ะ
ที่ห่อมากับใบตองน่ารักมาก
<laughs>
นี่ อือหือ ดีอะหอมในตัวข้าวคั่วแล้วก็สมุนไพรต่างๆอะค่ะ
ค่ะ
มาครบแล้วยังยืนยันนะว่าที่ร้าน ทำได้ดีมากค่ะการเลือกในแต่ละส่วนไม่ว่าจะเป็นตัวคอส่วนคอหรือว่าส่วนสามชั้น
ค่ะ สามชั้น
คือมาครบอะ
เอาใจสายเนื้อนะคะอันนี้เป็นเนื้อโคขุนนะคะเป็นโคขุนกระทะร้อนค่ะ
อือหือ ว้าว อือหือ
ก็เราหมักเครื่องให้เข้าเนื้อนะคะเป็นเครื่องรสชาติจัดจ้านทางอีสานหน่อยค่ะใช่ค่ะจะมีข้าวคั่วพริกป่นด้วยใช่
อืม อ่ะนี้ก็ฝากไว้นิดนึงนะคะแอมไม่ได้ทานเนื้อนะก็ฝากนิดนึงว่าถ้าใครสายเนื้อเนี่ย
เป็นโคขุนใช่
ห้ามพลาด
ค่ะ
ถัดมาเลยดีกว่าน้องปลานอนรอแล้ว <laughs> อันนี้คือปลาทับทิมใช่ไหมคะคุณหนุ่ม
ใช่ค่ะปลาทับทิม
เอาไปทอด
ใช่ค่ะ
แล้วข้างๆคือเป็นมะเขือยาว
ค่ะ
ไปทำอะไรคะเนี่ยน้ำ
ผัดน้ำมันหอยค่ะใช่
อ๋อผัดน้ำมันหอยทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ไหมคะ
ค่ะ ซีฟู้ดใช่ค่ะ ค่ะเนื้อปลา
เนื้อปลานุ่มมากชิ้นใหญ่เต็มคำมากอันอยากชิมตัวมะเขือ
ชิมมะเขือ ได้ค่ะ
ขมไหมถามก่อน
ไม่ขมค่ะไม่ขมเลยได้
จริงเหรอ คือปกติจะเป็นคนที่แบบกินมะเขือยากมาก
<laughs> ไม่ขมค่ะลองทานดู
แต่นี้เราเชื่อนะคะกินแล้วจะสวยแบบคุณมิวเรายอมค่ะ
<laughs>
ตามน้องปลาไปเลยค่ะ เฮ้ย
ไม่ขมนะคะทานได้ค่ะจะนิ่มนิ่ม
ไม่ขมอ่ะ มันรส อร่อยมาก แล้วตัวน้ำมันหอยนะมันจะแบบหอมๆไม่เค็มเหมือนกันเฮ้ยเด็ดมากเด็ดมาก
ค่ะ ได้
เอาละค่ะเดินทางมาถึงเมนูสุดท้ายแล้ว
โอเค ใช่ <laughs> อันนี้จะเป็นตำลาวกุ้งสดนะคะ
อ่ะตำลาวกุ้งสด
เอาใจสายสดๆค่ะ
สดสด สดสดเลยจ้ะแม่ไป อร่อยอ่ะ
<laughs> เป็นไงคะ
กุ้งไม่คาว
เด้งไหม
เด้งๆน้ำขอชิมน้ำหน่อยนะอันนี้ก็เป็นปูปลาร้าใช่ไหมคุณมิว
ใช่ค่ะเป็นน้ำปรุงคล้ายๆปูปลาร้าค่ะใส่พริกแห้งเหมือนกันค่ะ
แซ่บมาก แซ่บจริงๆ เอาละค่ะนี่คือเมนูแนะนำคร่าวๆเผื่อถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะสนใจอยากจะมากินก็มากันได้ย้ำว่าร้านคุณมิวจะมีด้วยกันทั้งหมด3 สาขานะคะก็จะมีที่บิ๊กซีตรงรัตนาธิเบศร์หรือว่าเส้นบางใหญ่ตรงนั้น
สนใจ สามสาขาค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีที่สวนสุนันทา
สุนันทาใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็สาขาที่แอมมาวันนี้ก็คือจะเป็น
Market Place
Market Place ดุสิตนะคะย้ำว่า
ค่ะ
เรามีโปรด้วยตอนนี้เป็นโปรอะไรคะคุณมิว
ค่ะ ก็เป็นจัดส่ง Delivery นะคะตอนนี้ก็3กิโลเมตรนะคะเราส่งให้ฟรีค่ะใช่ค่ะแล้วหลังจากนั้นเราคิดตามระยะทางค่ะใช่
ต้องมีสั่งขั้นต่ำเท่าไหร่ยังไงไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราส่งให้ได้ใช่ค่ะ
โอ้โหคุณคะ
ช่วงนี้ค่ะช่วยเหลือกัน
ใช่ไหมมันเป็นช่วงเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆเนาะมีช่องทางออนไลน์การติดตามด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะเราจะมีเป็น
มีอะไรบ้างคะ
Facebook ของร้านนะคะ IG ค่ะแล้วก็มี
อ่าฮะ
LINE OA ของร้านค่ะฝากติดตาม
เดี๋ยวเราจะแปะขึ้นให้ตรงนี้นะคะถ้าสมมติเพื่อนๆอยากจะไปดูเมนูก่อนหรืออยากจะแบบสั่งยังไงก็ตามช่องทางดังต่อไปนี้เลยค่ะอีกอย่างหนึ่งแอบเห็นที่ร้านมีขายเป็นน้ำปลาร้าด้วย
ค่ะ ได้ ค่ะ ใช่ค่ะก็คือเราทำแล้วก็ผลิตขนาดประมาณ500 ml ใช่ค่ะก็คือต้มสุกแล้วปรุงพร้อมทำส้มตำทานได้เลย
โอเคค่ะวันนี้นะคะที่สำคัญจะไม่อร่อยเลยถ้าไม่มีคนสวยเจ้าของร้านมาดูแลแบบนี้ใกล้ๆกันนะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณมิวมากๆนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ท้ายสุดให้เชิญชวนมาที่ร้านดีกว่าคุณมิว
ค่ะถ้ามีโอกาสได้มาแถวนี้นะคะหรือว่าเห็นร้านตำติดแซ่บก็รบกวนฝากลูกค้าทุกท่านนะคะให้เข้ามาแวะชิมของที่ร้านด้วยค่ะ
การันตีค่ะว่าสดใหม่สะอาดแล้วก็แซ่บสมชื่อร้านจริงๆฝากด้วยนะคะกับตำติดแซ่บวันนี้เดี๋ยวแอมแล้วก็คุณมิวลาไปก่อนไม่ได้ไปไหนนะเดี๋ยวเราจะกินตรงหน้าเลยค่ะ
ค่ะ กินต่อ
แล้วยังไงเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีนะคะ
<laughs> ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ